สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี FC บอนสีของน้องแบงค์ด้วยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ มีแบ่งปันอยู่ประมาณ4ถาดนะท่านผู้ชมนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ มีบอนสีสวยๆมากมายเลยนะครับท่านผู้ชม ค่าส่งนะครับจะเป็น ถ้าซื้อ3ต้นนะครับ ค่าส่งจะเป็น70บาทเหมาๆนะครับ แต่ถ้าใครซื้อครบ500บาทนะครับ จะเป็นส่งฟรีนะครับ แล้วก็น้องแบงค์มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นแรกกันเลยดีกว่านะครับ ต้นนี้บอนสีให้ท่านผู้ชมดู สวยนะครับ ต้นใหญ่มาก ท่านผู้ชมเลี้ยงรอดแล้วนะ ถ้าใบนี้มันน่าถ้าส่งไปมันอาจจะละใบนะครับ ต้นนี้นะครับ ชื่อว่าเทพดารานะท่านผู้ชมสวยมากนะครับ อ๋อต้นนี้นะครับ น้องแบงค์ให้อยู่ที่250บาทนะครับ เทพดารา ต้นต่อไปนะครับ เงินแสนนะครับ150บาทนะครับ เงินแสน วันนี้ไปช้าๆนะ ต้นนี้ครับ นารายณ์เรืองภพนะครับ นารายณ์เรืองภพ น้องแบงค์ให้อยู่ที่150บาทนะครับ นารายณ์เรืองภพเนี่ย จะคนละตระกูลกับฮกหลงนะท่านผู้ชมนะครับ ไก่ตัวงามนะครับ ไก่ตัวงามน้องแบงค์ปล่อยอยู่ที่60บาทนะครับ นาคราชนะครับ80บาท ท้าวหิรันนะครับต้นนี้จะเป็นท้าวหิรันแดงนะครับ ต้นนี้น้องแบงค์ปล่อยอยู่ที่90บาทนะครับท้าวหิรัน บันดาลทรัพย์นะครับ100บาท ปู่เมฆหน้าเขียวนะครับ100บาทนะครับ ราชินีเงินนะครับ150บาทนะครับ สวยมากบอกเลย เมืองกาญจนบุรีนะครับ100บาทนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ ก็100บาทนะครับ ต้นนี้นะครับชื่อว่า นางฟ้าจำแลงนะครับต้นนี้อยู่ที่50บาทนะครับ ใครอยากได้วันนี้น้องแบงค์เซลเลยนะครับ นี่2ต้นนะครับต้นละ150บาทนะครับ อักษรสวรรค์นะ150บาทนะครับ นี่ ปรมัตนะครับปรมัตน้องแบงค์ให้อยู่ที่ต้นละ100บาทนะครับปรมัตนะ เป็นบอนขาวสวยมากนะครับท่านผู้ชม ธิดาแม่กองนะครับ80 บาท ยอดมงกุฎนะครับ ให้อยู่ที่60 บาทนะครับ ยอดมงกุฎ แหวนมยุรานะครับ100 บาทนะครับ สวยมาก อันนี้ รัตนมณีนะครับ100 บาทนะครับ พระบางโพยไพรนะครับต้นนี้น้องแบงค์ขอ100 บาทนะครับ สวยมากเป็นบอนเก่านะครับ เรือนหลวงนะครับ60 บาทนะครับ ลูกไม้ต้นนี้ ลูกไม้หน้าชมพูต้นนี้นะครับ เอาไปต้นละ40 บาทนะครับ โอ้ไก่อะไรเนี่ยน้องแบงค์จำชื่อไม่ได้นะครับ ขอ60 บาทนะครับ พระนคร 150 บาทนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้เอาไปต้นละ60 บาทนะครับ โอ้ทับใบต้นนี้นะครับ ชื่อว่าศิลาเพชรนะครับน้องแบงค์ขอ120 บาทนะครับศิลาเพชร อันนี้ลูกไม้60 บาทนะครับ นาคราช80 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยว ใครสนใจนะครับน้องแบงค์ก็ขออนุญาตนะครับจะส่งเป็นวันอังคารนะท่านผู้ชม วันจันทร์วันอังคารนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ วันนี้น้องแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ